สาวเซเว่นสาวเซเว่นสาวน้ำมันรถเดินทางฮะบังจอย
น้อยอย่าไปนะบ่ต้องเห็นกัน
นี่อัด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  นี่ นี่ปลากดครับ
กล้วยครับ เป็นกล้วยชัดแล้วครับ ตัวใหญ่ครับ
ใส่สวยๆครับใส่สวย
เมื่อกี้ในถ่ายพันค่าล็อกสปูน
พอได้ดึงครับพอได้ดึง
ใส่สวยครับวางประมาณ8 ขีดครับ
บ่ฮอดบ่ฮอด2 ขีด
อ่า
เขามักย่องครับเส้นเปลี่ยน
เอาเห็นกล้องไม่ได้ เห็นกล้องไม่ได้
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามเฮาทั้งช่องนกเจ่าแบนมื้อนี้ก่อนออกไม้ครับขาเซียนฟองอยู่บ่ไม้คือเฮาเฮ็ดไปไม้ครับมึงลองเบิ่งมึงเอามาที่บ่มาหากติดตามตอนไปลงไปเลยครับมึงเฮาไปสิเบ็ดปรากฏ เบิ่งลูกพี่เลย จูจีกันครับเมีย
ถ่ายผมฮะ
ไม่รู้บ่ได้เกรงใจเฮาดอก จูจีกันเมียเบิ่งเบิ่งเฮาตั้งหน้าตั้งตา เฮาเลยตั้งใจถ่ายพี่เบ็ดโดยไปเพื่อ ถ้าจูจีอยู่ หาที่ตามมึงต่อไปครับ
เอาบัดนี้ฮอดเวลาเดินทางครับว่าสิไปเบิ่งไม้ทาง ศรีสงคราม ว่า มันสิเป็นปลาหรือบ่เป็นปลาอะไรก็ ถ้าติดตามชมผลงานของกันทีมงาน หยังก็
นกเจ้า
PN เหยื่อปลากด
PN เหยื่อปลากด
เซียนป๋องวานอน นี่เป็นอะไร
เฮ้ยได้
อะไรวะมันเป็นปลาแน่นอนคันใดนะ
ครับบ่ได้
มันเป็นน้ำ
ไปไปไป
นนนนนน มือประทายหลูกประใจเงินเลยมันนะ
น้ำมันก็ถ่ายไป
มือนี้มือแสกมาสู่กันเลยวะ
วันนี้แจ็คมาสู่อะไรวะ อย่าไปห่วงแบตสามก่อน ถ่ายเข้าไป
ว่าทาทำผมยาว
ใจเราเอ๋ยเขาไม่เคยใยดี
พ่อหมายจักบาท
ชาติหน้ามี
ฮะ พ่อหมายจักบาท
สาวเซเว่นสาวเซเว่นสาวน้ำมัน ฮะบังจอย
น้อยอย่าไปนะบ่ต้องเห็นกัน
ฮอดแล้วครับฮอดแล้วครับหมายครับฮอดแล้วครับ
ไม่ได้ซื้อจะสูบเลยว่ะลืมเลยลืมบอกตัวจอดร้านค้าเลยว่ะ
ฮอดไม้แล้วครับ
น้ำแห้งบอกว่า
น้ำแห้งครับเขื่อนศรีสงคราม
ได้
ยังออกกล้องเอากันเลยเนาะย่างไกลเอา
ว่าจะเรียนมา ลงใต้อยู่แล้ว
มหาศาล
ลงใต้
บ่ต่างกันครับกับเขื่อนอากาศครับ ตอนนี้กำลังประชุมกัน
แต่เลือกเขาจะหยอดอยู่น้ำหวาน หยอดบานนะ มันหัวเราลงมันลง
สภาพไม้ครับ บ่ค่อยจะคือปานใด
สวัสดีครับมื้อนี้เรากลับมา
มันมาวนกล้องผมอีกแล้วครับ
ทีมงาน อากาศครับม่านเขื่อนศรีสงครามนะครับ
PN PN PN
PN
เหยื่อตกปลากด PN
สุปกุล อากาศ เอาสิมาหย่อนบานครับ
ลักษณะไม้ครับหย่อนบานครับ ดู ลักษณะใบหย่อนบานครับ
ก่อนมึงอย่าไปเปิดไฟลง
หย่อนคอนโด
เซี
เรียกห่างก็ยุ
ยนอากาศครับนี่
ตะกัวน้อยตะกัวใหญ่ไม่เห็นไป
เทียนสีเทาครับ เทพเทาทอง
มีเทพเท้าทองครับเหยื่อในตำนาน
นี่ครับ เดี๋ยวนะเราต้องส่องดูหน้าก่อนไหมผมเห็นหน้า
กูไปดำปะนั้น
มันมืด
ออกอะไรเขาบ่เห็นหน้าเลยนี่
นี่ครับ
อายอยู่ห้วย
เทพชาวทองอันนี้เซนิโก้ครับเซนิโก้
เอาชูก่อนชูก่อน
เอาโชว์ต่อนะเอาหนึ่งไม้
ตายทาย โอ้เสียค่าหนาค่าตาเลย
ผลงานครับของ
นะครับ
เซียนเทา
อยู่ว่าผู้
หยอดบานครับหยอดบาน
บานครับ
สีสงคราม เซียนกล้วยเล่นแล้ว
โอ้ยบาน ขากูไปเสียวะ
เซียนกล้วยเล่นแล้ว
หาผาบ่เห็นแล้วบาน
ไม่ได้
เต็ม ตึกวืด ลอยอยู่ถึงโคก
เป็นไดเซียนกล้วย
ตัวแรก
ตัวแรกวะ
ลงยวนบาน
ข้างมันนี่ เออลอยอยู่ ลงไปหน่อยเดียวลงไปวางศอก
นะครับเซียนกล้วยตัวแรกมากครับเซียนปองจากคนอยู่ใช้
พูด
ครับ ช่วงนี้ครับ พอได้อยู่ครับ
เอาเจ้าของเหยื่อสิเป็นคนนั่งเบิ่งดอกไป เจ้าของเหยื่อสิเป็นคนนั่งถ่ายวิดีโอให้ <laughs> ยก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 มึงดู เฮ้ย
ได้ครับประมาณโลกว่าๆครับ
เนี่ย
ย่างเมื่อเราเดือกวนมึงเห็นแล้วนี่
เอา
ลูกพี่สิไล่ออกจากวงเลยลูกพี่ <laughs> เซียนก่อน ครับครับผมขอโทษครับ ปลากินของเขาครับผม ดำเทื่อเนาะ เ
เออ พอดีพอดี
บิ่งทักษะเซียนก่อนครับเบิ่งทักษะเซียนก่อนครับ
เอาเบิ่งนี่
บออันเทละตัวไปเก็บเทละตัวนะลายหลายรอบ นี่ครับ เอ้า พี่น้องครับปลาตัวนี้ปลากดลองหนเด้อ บางคนอันนี้บ่เห็น
ตั้งแต่กูเอาปลารอบนี้มา วืดตลอดหัดมาเบิ่งปลายเบ็ดทีโย มันบ่วืดก็เป็นไปบ่ได้เลยลูกพี่ ตอนนี้ตาไปถ่ายมันไหม
นี่ครับสะท้อได้แล้วครับสะทกร เซียนอ้วน นี่อัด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 
ตัวนี้ครับ
นี่
ดูว่าตัวใหญ่ๆที่สิมันคือ
นี่ปลากดครับ
PN ครับเหยื่อตกปลากดครับ
นี่
สั่งได้ครับ ตามเบอร์ครับ 08
บ่แม่น โลโก้เขียวหรอวะ
เอาบอครับ080ครับ234ครับ5590ครับ สั่งได้ครับ PN ครับเหยื่อตกปลากดเซียนป๋องวานอนครับ
นี่จันเปรมครับ
อาจารย์เปียม
จันเปรมดึงแล้วครับติดต่อกับสทกรนี่ตัวปรากฏก็ประมาณนี้ฮะไม่ใหญ่
คาบยาสูบอีกแล้วอาจารย์เปียมตัวจริงคาบแต่ยาสูบกับตีกองกับคาบตีเป็ดกับคาบ
พอดี
นี่นะครับ เซิงกับคาบ ยามเซิงกับคาบหมดเลยนี่
นี่ครับ
เอาไอ้ฟองแล้ว
PN Audio
PN เหยื่อตกปลากด
อ๋อโคลานบ่
โอ้ย
นี
มันยัง่เว้นอยู่มันยังเว้นอยู่
มันยังเว้นอยู่ครับ ตอนนี้ปลา เข้ากับยูนี่เขื่อน ศรีสงครามครับ เป็นไร
เงียบกริบ
นี่ก็เกียร์บินต่ำได้เลยเหรอ
อันนี้คือฮักเงี้ยงมันบ่ให้มันปักกันเด้อครับเด้อ อย่ามีดราม่าดิ ฮักเงี้ยงบ่ให้มันปักกันมันปลามันอย่างสวยงามครับปลาเขาก็เอาไปกิน
ของข่อยกับปากการดูเรื่อง
เอาบอกเดี๋ยว
ครับโฮมสองเลยครับ
เป็นอะไรคือนานมีซอสเด็ดเถอะ <laughs> โอ้เซ็ตหลายเลยดอกนี่
โอ้
ครับเริ่มเงียบแล้วครับ ฝั่งนั้นก็เงียบครับ เราติดตามช็อตกัดครับ กล้วยครับ เส้นกล้วยชัดแล้วครับ ตัวใหญ่ครับ
ใส่สวยๆครับใส่สวย
เมื่อกี้ในถ่ายพันคาล็อกสปูน
ๆพอได้ดึงครับพอได้ดึง
ใส่สวยครับวางประมาณ8 ขีดครับประมาณ
บ่ฮอดบ่ฮอด2 ขีด
2 ขีดบ่พอโลครับ โอเคครับแล้ว คืนนี้อยู่ยาวๆครับเส้นกล้วยครับโอ้เรา
หนีบเอาโน่นหนีบเอาโน่น
ขี่ โอเค เจอกันตัวต่อไปครับ
โอ้ยเอานับมือสี่มือเนาะกันบ่ได้มือนี่มือ
เอ้า ก็แล้วว่าได้ผ่านเดี๋ยวนี้
โอ้ได้บ้าบ่มันบ่กิน
ไม้นี่ครับผม ไม้ผม เซากินแล้ว กินอยู่ดนเทื่อจอบเอา ของเซียน เพื่อนครับ PN ครับเดี๋ยวจะปรากฏ PN ครับ เมื่อคืนนี้เงียบกริบครับเพิ่นมาได้ช่วงเช้าเอาแล้วครับเซียนเปรมครับป่านนี้ เอ้ย
หอดคิวแล้ว
ขึ้นมา
เขามักย่องครับเส้นเปลี่ยน
เอาเห็นกล้องไม่ได้เห็นกล้องไม่ได้
บ่ได้เลยครับ
เซียนเปรมเห็นกล้องไม่ได้เลยครับ
ใครแหน่จักน้อย
ใครแหน่จักน้อย เจ้า
เริ่มดึงสติกันมาได้แล้วเส้นเปลี่ยน
เกือบอาภาพรเลย
เกือบแบบพระพรเลย
อารมณ์เสีย
<laughs>
เอ้า
เอา โกงคงนงเขาคันนี้ โอ้ คำละกินดุปานนี้สิขอบอกเอาแล้วขอถ่ายคลิปอย่างเดียว เอา แบ่งกันลงมั้ง
ปลาว่ากินก็บ่มาถ่ายคลิปไปพี่น้องป้องไปได้เบิ่งเว้ย
เอาถ่ายอยู่ครับเฮาบ่ต้องถ่ายทุกช็อตก็ได้ เห็นแค่ผลงานครับดูครับ PN ครับเหยื่อตกปลากดครับ สั่งได้ครับสั่งได้ครับ
คนเบิดหมู่ยังแต่กูตัวนี้
บ่าย่องนี่เว้ย
มาที่ลูก
ทีมงานเหยื่อ PN ครับ
กินกับเขาหน่อยโดนแล้วนะ
สนใจครับสั่งซื้อได้ครับ ติดต่อที่เบอร์080ครับ2345590ครับเซียนป๋องครับ
3
อีกหนึ่งเบอร์ครับ063ครับ7205209ครับเซียนเปรมครับติดต่อมาได้ผ่านสองช่องทางนะครับ ข่อยก็เริ่มลิ้นรั่วแล้ว PN ครับเหยื่อตกปลากด PN ครับ
เดี๋ยวจังหน่อยจะพาไปซื้อเขา20 บาท นี่ร้านนี้
เอาแล้ว
หลอกดีแล้วบาน ดังบ่ม่วนแล้ว
โอ้ยแต่อะไร
ของเพื่อนคือได้ตัวเมาๆของเฮาคือตัวหน่อยกว่าหมู่
โอ้ยมึงได้บักกิโลแล้ววะ
โอ้มาแล้วมา
ครับ
โครงไก่
ว่าแล้วเนาะกูมา3 รอบช่วงนี้ยืนแจเก่าอยู่
โครงไก่เน่า เดี๋ยวขึ้นไว้แล้ว
มัน คง
มันเน่าข้างทางพวกก็เลยเอาลงมาจุ่มน้ำมัน
เอาลงมาจุ่มน้ำแล้วมันเวิ้นเขาพี่พร้อมบัดนี้ฟ้าเขาเลยบัดนี้
บ่ลงก็กินคือเก่า
ปกติ
มันหนักเหม็นซื่อๆเหม็นทางซื่อๆก็เลยเอามาลง
เขาคอยได้สาทีม
แต่บ่ใส่น้ำซะเลยบัดเหม็นเถอะเลย
เขาคอยได้สาทีมจ้อย
หากระลงมื้อเช้านะครับ บ่ลงก็กินคือเก่าปลามัน มีแต่เสี่ยวขึ้นไว้ล่ะล้างออกแล้ว ล้างน้ำข้าวน้ำเน่ามันออกเอาใส่ถังไว้ไหม
ตอนนี้ครับรอเหยื่อกัดครับ ห้ามบ่ถ่ายตอนกลางคืนครับ
รอปลาเหยื่อยังสิมากัดเดี๋ยวนะ
บ่
มันตายเลยเน่า เอาละแม่ลุก
เอาแล้วครับทางนั้นครับ ไปถ่ายไว้ได้ครับผมคาเบ็ด
เริ่มแล้วครับเริ่มแล้วเจ้าเริ่มแล้วเดี๋ยวเขาก็ลงเหนียด้วยก่อน
อันนั้นเอาแล้วครับ เนี่ยเพิ่นกำลังเปิดบาน สองบานน่ะน่าจะเปิดทั้งเบิด ก็ บรรยากาศตอนเช้าครับ มาแต่เมื่อวานนี้ จนตอนเช้าเลยครับ น้ำเริ่มผัดแล้วครับ ตะกั่วเริ่มบ่อยู่แล้ว หมายครับ เขื่อนศรีสงครามครับ เขื่อนอำเภอศรีสงคราม ก็ ตอนนี้ก็ รอช็อตครับรอช็อตกัดแล้วก็ ถ้าเบิ่งผลงานครับ ปิดคลิป ก็ คิดว่าพากันสิมูฟเร็วๆนี้ครับเพราะว่าเขาเปิดบ้านแล้วอาจสิบ่กิน ปลาสิบ่กิน ครับแล้วเจอกันครับ ช่วงนี้ครับบ่ไหวแล้วจะเป็นแนวอื่นละ มาตั้งแต่จะโมงอะ4
5 โมงแรง
5โมงแรง 6โมงแรงครับ
6 โมงแรง
ตอนนี้ครับ7โมงเช้าครับ กะ พากันได้อยู่ครับกะผมกะได้บ่หลายแต่ว่าคนอื่นก็ได้อยู่ ได้กะ พากันได้หลายอยู่ เริ่มเบลอๆแล้วเขาบอกกันเลย แล้วเขาจะไปสรุปผลครับ อ้าว แปลกใจบ่คนข้างผมเงียบไปใส่ คือตอนนี้ ปลากำลังกินเบ็ดลาว เพราะว่าแกปลาบกกินเบ็ดตอนค่ำปลาแกกินเบ็ดตอนเช้าแกก็เลยว่าให้หมู่ทั้ง วานอนมาถ่าหับแกถ่าอยู่เขื่อน ศรีสงครามเมืองครับ ตอนนี้กะเฮากับ กลับบ้านครับ เราไปสรุปผลอยู่บ้านว่า แม่นไผสิได้หลายสำใดหรือ ไผสิได้อยากรู้ กลับไปสรุปผลอยู่บ้านครับ ไป
ครับวันนี้ก็ ฮอดบ้านแล้วนะครับ ก็ผลประกอบการกับบ่พอได้จะขักว่าได้ ก็พอจะได้เนี่ยมี อันนี้ของผมเนาะครับซองถุง เดี๋ยวเราลองมาสั่งเบิ่ง
เรามาสร้างเบิ่งครับ ถุงแรกครับ3 โล 5ครับถุงแรกครับ ถุงที่สองครับ
ซ้อนซองไปเลย
ซ้อนสองครับ5 โล 2ครับ
ว้าว
ของเส้นกล้วย5 โล 2ครับ
ในการครับแก้ว ใช้ตัวใดของเซียนเปียมนะ ตัวนี้แล้ววะ นี่ครับของเซียนเปียมครับ
ของเซตเปมโล 8ครับ
เกือบโลเก้า
เกือบ
คือโหดแห่งผู้บา
แสดงบอกกองเขาอยู่บนกูนะ
ไปเด้อบอกแล้วเขามาเครื่องดีเซล
กูมันเครื่องดีเซล
มึงก็มาเครื่องเบนซิน
สัตว์เอ้ย
อันนี้ของอ้วนอันนี้เอา เบิ่งเอาผลงานมึงนะ จำกันของเซียนเปียม
เกือบโล 9คือกันละวะ
<laughs> ว่าก็ผลประกอบการก็เป็นที่น่าพอใจครับมีงานที่ใช่ก็ รู้ๆกันครับ PN เหยื่อปลากด
นี่ครับ PN
เซียนป๋องวานอน กะฝากพี่น้องครับ ติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดทั่วทีทั่วแดง อย่ากดหยังก็กดเพื่อเป็นกำลังใจให้เฮานะครับทีมงานนกเจ้าแบนด์วันนี้ก็ผมมีอย่างไรครับ ขอฝากพี่น้องน้ำเหยื่อตกปลากด
PN
PN เหยื่อปลากดเซียนป๋องวานอน สูตรพิเศษพร้อมลุย